สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกรณัฐ สวนไม้งามนะคะ เลขที่ 45 ค่ะ ชั้นม.5/2 ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาววนิมา นินาราชนะคะ เลขที่ 42 ม.5/2 ค่ะ
วันนี้นะคะหนูจะมา present โครงงานนะคะ เรื่องการย้อมสีโดยใช้สีธรรมชาตินะคะ เป็นผ้ามัดย้อมค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นสองอย่างนะคะ ก็เป็นดอกดาวเรืองกับมะขามป้อมนะคะ เราก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าดอกดาวเรืองค่ะ ติดสีได้ดีกว่ามะขามป้อมนะคะ เพราะว่าเราอะค่ะใช้พืชในจำนวนที่มากกว่านะคะ นี่ค่ะ ดอกดาวเรืองก็จะเป็นอย่างนี้ มะขามป้อมอีกผืนนึงก็จะเป็นแบบนี้ วัสดุหลายอย่างในธรรมชาตินะคะ แท้จริงแล้วสามารถนำมาย้อมให้เกิดสีต่างๆ ได้เลยค่ะ เช่นมะขามป้อมนะคะ เหมือนที่เราทำเป็นแบบตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ดอกดาวเรือง ขมิ้น อัญชัน อะไรแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าการย้อมแบบนี้ค่ะ มันไม่ได้ช่วย fix สีเพื่อให้สีติดทนนานขึ้นนะคะ ถ้าเราไปซักผ้าหรือว่าโดนแดดแรงๆนะคะ มันก็จะอ่อนลง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สารที่ช่วยให้ติดสีดีขึ้นนะคะ ก็เช่นแบบสารส้มเป็นต้นค่ะ
ข้อดีนะคะ 1 เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ใช้สีจากพืชเปลือกไม้ ดอกไม้ หรือวัสดุธรรมชาติค่ะ 2 นะคะ ปลอดภัยจากผู้ใช้ ข้อ 3 นะคะ ลวดลายไม่ซ้ำใคร ส่วนข้อ 4 นะคะ สร้างรายได้และอนุรักษ์ภูมิปัญญานะคะ ข้อ 5 นะคะ กระบวนการสร้างสรรค์นะคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ข้อเสียนะคะ ติดทนไม่มากค่ะ สีจากธรรมชาติอาจซีดหรือหลุดง่ายเมื่อซักบ่อยค่ะ หรือโดนแดดแรงๆค่ะ เลือกสีได้จำกัดค่ะ สีขึ้นอยู่กับชนิดพืชและวิธีการย้อมค่ะทำให้บางโทนสีทำได้ยาก เช่น สีสดจัดๆ กระบวนการซับซ้อนและใช้เวลาต้องเตรียมวัตถุดิบ ต้มเคี่ยวและอาจต้องใช้สารช่วยติดสี เหมือนอันเนี้ยค่ะ ผืนเนี้ยค่ะ ที่หนูทำเห็นสีเข้มแบบนี้คือหนูใช้เวลาในการทำแบบประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ ผืนนี้ เพราะว่าต้องต้ม ต้องรอเวลาให้ผ้ามันเซ็ตตัวอยู่ในน้ำต้องเอาไปตากแดด แล้วก็ต้องล้างน้ำมันต้องใช้กระบวนการเยอะมากค่ะ 4 ต้องใช้วัตถุดิบจำนวนมาก บางครั้งต้องใช้พืชเยอะเพื่อให้ได้สีเข้มทำให้สิ้นเปลืองหรือกระทบต่อทรัพยากรถ้าวางแผนไม่ดีค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ